แม่ศรีนวล Channel สวัสดีค่ะ พบกันนะคะในคลิปเก็บตกโค้งสุดท้ายเนาะก็วันนี้วันที่ สามสิบ กันยายนแล้ว น่าจะมีตัวเลขในใจแล้วแหละใช่ไหมคะแม่ๆเนาะ ตัวนั้นก็ชอบตัวนี้ก็ชอบตัวนู้นก็ชอบนะคะ สรุปยืนงงนะคะ ยืนงงในดงเลขนะคะ ก็ย้ำเตือนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยที่ถูกกฎหมายเนาะก่อนจะไปดูแนวทางก็ต้องขึ้นคำเตือนให้หน่อยนะคะ พอเป็นพิธงพิธีเนาะ เอาวันนี้ก็มา rerun ให้นะคะ พี่ๆนะหนูมา rerun ให้เป็นเลขตารางประจำวันเด้อเผื่อมีคนถามว่าเออแม่ศรีนวลเลขตารางประจำวันของรัฐบาลไทย สิบหก กันยายนสอบผ่านไหมสอบผ่านนะคะที่ สองหกหกสอง เนาะลองย้อนดูคลิปได้เลยนะคะแอดมินนี่ลงเลขตารางประจำวันทั้งรัฐบาลไทยแล้วก็ตำลาวนะคะเนาะเอาไว้เอาไว้อ่ะลงให้ดูเป็น guideline นะคะเผื่อมีใครถามว่าเอ๊ะเลขตารางประจำวันดูจากอะไรเนาะอันนี้ดูจากดาวย้ายราศีของวันนั้นๆแล้วก็ค้างขึ้นค้างแรมนะคะ ก็ rerun ให้อีกรอบเลขตารางประจำวันนะคะ รัฐบาลไทยเลขออกวันอังคารเนาะก็จะมี ห้าศูนย์เจ็ดสี่แปด ห้าศูนย์เจ็ดสี่แปด นะคะ เผื่อมีแม่ๆถามอีกแม่ศรีนวลลองจับให้หน่อยซิชอบตัวไหนเนาะอะถ้าเป็นแอดมินจับให้นะคะก็ สี่เจ็ด แล้วก็ สี่แปด แล้วกันเนาะสำหรับรัฐบาลไทย ส่วน ศูนย์ห้าห้าศูนย์ ก็เอาไปเล่นกับตำลาวแล้วกัน ศูนย์ห้าห้าศูนย์ นี่ตามไทยจนโอ้ยตามจนหลอนไปหมดแล้วนะคะอ่ะมาดูแอดเพนกันต่อนะคะ อันนี้ก็แม่ๆก็ถามหากันเยอะเลยเนาะก็จะมาก่อนมันออกหนึ่งวันนะคะแอดเพนนะคะผลงานเก่าหนึ่งกันยายนก็สอบผ่านเนาะ ก็เป็นเลขเด่นของเขานะคะมางวดสิบหกกันยายนก็ให้หกมาทั้งหลักร้อยแล้วก็หลักสิบนะคะหนึ่งตุลาคมมาแล้วนะคะเลขเด่นเลขวิ่งอะไรของเขานั่นแหละก็ให้มาสี่ตัวนะคะหนึ่งตุลาคมนี้ก็มีเจ็ด แปด เก้าแล้วก็ศูนย์ เจ็ด แปด เก้าแล้วก็ศูนย์เนาะลองไปจับวินจับคู่ดูนะคะหลากหลายท่านที่ชอบดูแนวทางของแอดเพนนะคะก็ เอาจริงๆก็สายวิ่งสายรูดนั่นแหละเนาะ ที่ได้ดูกันสายวิ่งสายรูดนะคะก็ลองพิจารณาดูแล้วกันเนาะเจ็ด แปด เก้าแล้วก็ศูนย์นะคะขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยค่ะมาดูแนวทางของแอดแมงปอนะคะผลงานเก่าแอดมินเช็คมาให้แล้วนะสิบหกกันยายนสอบไม่ผ่านนะคะไม่ได้ขึ้นโชว์ให้นะแอดมินเช็คมาแล้วเด้อ มาดูของวันหนึ่งตุลาคมนี้แล้วกันเนาะเห็นว่าให้ดับล่างทุกหลักก็คือหนึ่งว่าไปตามสูตรของแมงปอนะคะพี่ๆเนาะ สามตัวเจาะนะคะเน้นไปที่บนแมงปอให้หกศูนย์สอง เจ็ดศูนย์สาม เจ็ดสามแปด เก้าสามหก เก้าสามเจ็ดแล้วก็เก้าสองห้า สองตัวเจาะเน้นให้ที่ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์เจ็ด สองห้า สองเจ็ด สองแปด สามหก สามเจ็ดแล้วก็สามแปดนะคะส่วนใบสีฟ้าๆเป็นชุดสรุปพิเศษของแมงปอนะก็ให้เด่นที่สองศูนย์สามฟันศูนย์ สรุปให้ก็มีศูนย์สอง ศูนย์สาม สองห้า สองเจ็ด สามเจ็ด สามแปดนะคะแล้วก็หกศูนย์สอง เก้าสามเจ็ด ชุดรวยนะคะก็คือหกศูนย์สองนะคะก็เอาไปพิจารณาดูแล้วกันเนาะสำหรับใครที่ถามหาแอดแมงปอนะคะมีพี่ๆถามหาอยู่เนาะแอดมินก็ เลยมานำเสนอให้รู้สึกว่าถ้าย้อนดูผลงานเก่าเขานี่น่าจะหลุดมาหลายงวดแล้วนะคะพี่ๆก็เอาไว้พิจารณาดูแล้วกันเนาะ มาต่อด้วยหนุ่มตาคลีนะคะ ผลงาน สิบหก กันยายน โอ้โห สามตัวเต็มๆเลยนะคะ หกหกสอง โอ้ จึงมากเลยเนาะ มาตามต่อ หนึ่ง ตุลาคมนี้กันนะคะ ว่าจะเป็นยังไง วิ่งบนให้ แปด นะคะ สามตัวเจาะ เป็นชุดเบิ้ลนะคะ ของหนุ่มตาคลีคือ แปดแปดสอง แปดแปดสาม แปดแปดเจ็ด แปดแปดเก้า ฟันธงที่ สองเจ็ดแปด สองแปดเจ็ด เจ็ดสองแปด เจ็ดแปดสอง แปดสองเจ็ด แล้วก็ แปดเจ็ดสอง ชุดรองหนุ่มตาคลีนะคะ ก็ให้มาที่ หนึ่งเก้าแปด แปดสามศูนย์ แล้วก็ เก้าสามแปด เนาะ อันนี้เป็นชุด สาม ตัวเจาะของหนุ่มตาคลีนะคะ พี่ๆเนาะ รู้สึกว่ามีคนถามหาแอดมินก็เลยมานำเสนอให้ก็แคปหน้าจอไว้พิจารณาดูแล้วกันเนาะ สำหรับใครที่ชอบนะคะ ก็ลองไป คัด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 ดูนะคะ เผื่อมันจะมีเลขที่ตรงใจนะคะ หรือว่าจะเอาชุด สาม ตัวเจาะของเขา เผื่อมีตัวเลขที่ชื่นชอบก็ไปตัดให้เหลือ สอง ตัวก็ได้นะคะ ลองดูแล้วกันเนาะ มาดูโค้งสุดท้ายเลขวัดป่านะคะ รู้สึกว่าผลงานเก่าก็ทำผลงานไว้ดีเนาะ ให้ เจ็ดสาม เป็นตัวกลับผลออก สามเจ็ด มาตามต่องวดนี้นะคะ โค้งสุดท้ายเลขวัดป่า สาม ตัวเจาะให้มาที่ ห้าสองแปด ห้าสองเก้า ห้าสามสอง สามหนึ่งหก แปดหนึ่งหก แล้วก็ เก้าหนึ่งหก นะคะ อันนี้เป็นชุด สาม ตัวเจาะของเลขวัดป่านะคะ พี่ๆเนาะ ส่วนใครที่จะอยากเอา สาม ตัวเจาะเผื่อมีตัวเลขที่อยู่ในใจเนาะ ลองไปตัดเล่นดูก็ได้นะคะ ก็เอาไว้พิจารณาแล้วกันเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไง มาดูเลขฝันนะคะ ของแอดชลดาเนาะ รู้สึกว่าน่าจะฝันได้ไปตกเบ็ดหรือเปล่า รูปปลาก็น่ารักมากๆเลยนะคะเนาะ มีสมาชิกให้แอดมินตามให้ แอดชลดาฝันหรือยังคะแอดมินงวดนี้มาแล้วเด้อ แอดชลดาฝันแล้วนะ แอดมินก็เอาไว้ในคลิปเก็บตกเลยละกัน วันนี้ก็เลขฝันแอดชลดา สาม ตัวเจาะ หนึ่งแปดหก หนึ่งแปดเจ็ด หนึ่งแปดเก้า แปดหกแปดเจ็ด เบิ้ลแปดแปด แล้วก็แปดเก้านะคะ แล้วก็มี หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด แล้วก็หนึ่งเก้าเนาะ ใครที่ชื่นชอบก็ลองไปพิจารณาดูละกัน ตั้งแต่ตามเลขฝันแอดชลดามาเนี่ยทั้งตำไทยตำลาว โอ้โห สูตรเขาเดินดีไหลดีมากๆเลยนะคะ เป็นอีกหนึ่งนักคำนวณตัวเลขที่น่าติดตามเนาะ สูตรไหลดีเดินดีมากเลย แล้วก็ฝันแม่นมากๆเลยนะคะเนาะ อ่ะ เอาไว้ดูเป็นแนวทางนะคะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยจ้า แล้วก็ใบเขียวนะคะ บนตัวเดียวของแอดหนุ่มเนาะ หนึ่งกันยายนให้ศูนย์ก็ผลออก หกศูนย์หก สูตรสอบผ่าน สิบหก กันยายนให้หกมาทั้งหลักร้อย แล้วก็หลักสิบนะคะ สูตรสอบผ่าน บนตัวเดียว หนึ่งตุลาคม แอดหนุ่มให้มาที่แปดนะคะ แม่ๆ แปดนะ ไปลองพิจารณาดูละกันเนาะ แปดอะไรดีแปดหกหกแปดหรือเปล่านะคะเนาะ แปดหกหกแปดหรือเปล่า เพราะว่า แปดหกหกแปด งวดนี้แอดมินก็ชอบเหมือนกันนะ แล้วก็เป็นเลขทดลองออกอากาศของแอดมินด้วยนะคะ อันนี้แอดมินก็พูดไปเรื่อยๆเปื่อยๆนะคะ พี่ๆ ลองไปจับวินดูแล้วกันเนาะ แปดนะคะ งวดนี้ แปดบนนะคะ ไม่รู้ว่าจะมาบนตัวไหนดีก็ลองไปจับคู่ดูนะ มาดูเลขซองที่แม่ศรีนวลตามนะคะ มีพี่ๆมาคอมเมนต์เนาะว่า เลขซองแม่ศรีนวลมายังเอ่ย มาแล้วนะคะ มาแล้วเด้อ ย้อนชมผลงาน สิบหก กันยายนก็สอบผ่านนะคะ ล่าง สามเจ็ด เนาะ ให้ เจ็ดสาม เป็นตัวกลับ หนึ่ง กันยายนสัญจรร้อยเอ็ดก็สอบผ่านนะคะ บนผลออก ศูนย์หก ให้ หกศูนย์ นะคะ เป็นตัวกลับ แล้วก็เดือนอื่นๆ งวดอื่นๆ ก็สอบผ่านเหมือนกันนะคะ แอดมินขออนุญาตขึ้นโชว์แค่นี้นะ มาดู หนึ่ง ตุลาคมนะคะ เลขเด่นฟันให้ที่ ศูนย์หกสาม ศูนย์ ศูนย์อะไรบ้าง ศูนย์สอง ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ศูนย์ห้า แล้วก็ศูนย์เจ็ด หก หกอะไรบ้าง หกหนึ่ง หกสอง หกสี่ หกแปด แล้วก็หกเก้า สาม สามอะไรบ้าง สามหนึ่ง สามห้า สามสี่ สามเจ็ด แล้วก็สามแปดนะคะ แนวทางนี้นะเลขสองแม่ศรีนวลอยากให้พี่ๆแม่ๆที่ดูคลิปตอนนี้อยู่ตามมากๆเลยนะคะ เพราะว่า สอบผ่านมาหลายงวดแล้ว แล้วก็มีเลขที่แอดมินชอบด้วย เป็นเลขทดลองออกอากาศของแอดมินนะคะ ก็คือหกแปดนะคะแม่ๆหกแปดนะ ลองไปพิจารณาดูละกัน ส่วนใครที่ชอบเลขอื่นก็ลองจิ้มจิ้มดูนะคะเนาะ แอดมินคิดว่าหนึ่งตุลาคมมีเลขที่ถูกในใบนี้แหละ เชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฟันธงค่ะอ่ะ เดี๋ยวทางวันนี้เป็นยังไง เดี๋ยววันหน้าหนูมาตามต่อให้อีกเนาะ เลขสองแม่ศรีนวลจ้า และรัฐบาลไทยอาจารย์ไก่แก้วนะคะ ผลงาน สิบหก กันยายนก็ให้สองหกเป็นตัวกลับผลออกหกสองนะคะ ใบซ้ายมือนะ ผลงานเก่า มาดูของงวดหนึ่งตุลาคมนี้กันเลยนะคะ เห็นเขาบอกว่าสายรูดเนาะ สายรูดรูดศูนย์รูดสามแล้วก็รูดสี่นะคะ รูดศูนย์ก็เจาะให้ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์แปด ศูนย์เจ็ด แล้วก็ศูนย์เก้า รูดสามเจาะให้สามหก สามแปด สามเก้า แล้วก็สามสี่ สามเก้านี่เลขดังมากๆเลยนะคะแม่ หนูคิดว่าน่าจะปิดรับเนาะ หนูคิดว่าน่าจะปิดรับ ส่วนใครที่จิ้มลอตเตอรี่ทันแอดมินก็ดีใจด้วยเนาะ แอดมินก็ไม่ทันนะคะ รูดสี่นะคะ ก็คือ สี่ศูนย์ สี่เจ็ด สี่แปด แล้วก็สี่เก้านะคะ สี่ศูนย์ สี่เจ็ด สี่แปด แล้วก็สี่เก้าเนาะ อ่ะ ใครที่ถามหาอาจารย์ไก่แก้วนะคะ มาแล้วเด้อ แคปหน้าจอไว้ดูแล้วกันเนาะ ตัวเลขก็สวยอยู่เนาะ สี่เจ็ด นี้ก็ เป็นตัวฟันล่างของรัชนกมีโชคนะคะ แม่ๆเนาะ อ่ะ เอาไว้ดูเป็นแนวทางแล้วกันนะคะ เดี๋ยวหนึ่งตุลาคมนี้ผลเป็นยังไง เดี๋ยวงวดถัดไปหนูจะตามต่อให้อีกนะ ต่อด้วยเลขวิ่งพี่หม่ำนะคะ งวดนี้หนึ่งตุลาคมให้เด่นมาที่ศูนย์และก็เก้า ศูนย์แล้วก็เก้านะคะ พี่ๆเนาะ ใครที่ทำหาเลขพี่หม่ำมาแล้วนะจ๊ะ ผลงานเก่าสอบผ่านทั้งสองงวดเลยนะคะ หนึ่งกันยายนก็สอบผ่านเนาะ สี่และก็หก ผลออกศูนย์หกเก้าสี่ สิบหกกันยายนก็สอบผ่านนะคะ หกและก็เจ็ดมาทั้งบนแล้วก็ลงล่างเลยเนาะ หนึ่งตุลาคมให้มาที่ศูนย์แล้วก็เก้านะคะ ลองไปจับวินจับคู่จับชนอะไรดูนะคะเนาะ นักคณิตศาสตร์ตัวยงเขาน่าจะรู้สูตรของเขาแหละในการคำนวณตัวเลขนะคะ แล้วก็แอดนานาเนาะฟาดบนงวดนี้ให้มาที่สองนะคะ ฟาดบนให้มาที่สองเด้อ ผลงานเก่าก็สอบผ่านมาทั้งสองงวดด้วยนะคะเนาะ รู้สึกมีคนถามหาแอดนานาแต่จริงๆแอดมินก็ไม่ค่อยได้นำเสนอนะคะเนาะแอดนานา ส่วนมากจะเป็นเลขเด่นเลขวิ่งอะไรของเขานั่นแหละ ก็หนึ่งตุลาคมนานาให้สองนะคะ ไปพิจารณาดูแล้วกันจ้า และเลขเด่นของเซียนท่าทรายนะคะ ผลงานเก่าสอบผ่านนะให้เด่นมาที่สาม ผลออกล่างสาม เจ็ด มาหนึ่งตุลาคมให้เด่นสามรองเจ็ดนะคะ พี่ๆนะ เด่นสามรองเจ็ด ลองไปพิจารณาดูแล้วกันนะคะ แล้วก็แนวทางนี้นะคะ แอดมินเอามาแบ่งปันงวดเก่าสอบผ่านนะคะ ให้ตัวกลับเจ็ดสาม ผลออกสามเจ็ด สูตรสอบผ่าน มาลุ้นต่องวดหนึ่งตุลาคม ก็ให้มาที่นะคะสองตัวเจาะคือสามสี่แล้วก็เจ็ดหนึ่ง สามสี่แล้วก็เจ็ดหนึ่งนะคะใครที่ชื่นชอบก็ลองไปพิจารณาดูแล้วกันจ้า ต่อด้วยเทพทันใจนะคะผลงานเก่านะคะสอบผ่านหน้าสิบหกกันยายนผลออกหกสองเนาะมาเต็มๆเลยนะคะบนเนาะ มาลุ้นต่อวันนี้หนึ่งตุลาคมเทพทันใจสองตัวเจาะให้มาที่สามศูนย์ ห้าศูนย์ หกศูนย์ เจ็ดศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามห้า สามหก หนึ่งเจ็ด หกห้า แปดห้าแล้วก็เก้าสามนะคะเก้าสามสามเก้านี้โอ้โหเลขดังมากๆเลยนะแอดมินคิดว่าสำนักงานเอกชนเขาน่าจะปิดรับนะคะแม่ๆเนาะเก้าสามสามเก้าเลขที่แม่น้ำหนึ่งเขาฟันอาจารย์ไอติมเขาก็ฟันเลขนี้นะคะเลขฝาโลงพี่อ๋อมเลขอายุพี่อ๋อมเนาะ หลากหลายเลขดังเลยนะคะเก้าสามสามเก้าแล้วก็เป็นเลขอ่าพระธุดงค์ด้วยเนาะที่แอดมินได้นำเสนอไปเมื่อวานนะคะไปลองพิจารณาดูแล้วกันเนาะ สามตัวเจาะนะคะเทพทันใจห้าแปดหนึ่ง หกสามหนึ่ง หกหนึ่งเจ็ด หกหนึ่งแปดแล้วก็หกสามเก้านะคะ เดี๋ยวมาลุ้นดูจะเป็นยังไงเนาะจะรวยทันใจเหมือนชื่อแนวทางเขาหรือเปล่านะคะใครที่ชื่นชอบก็แคปหน้าจอไว้ดูแล้วกันนะคะมาดูแนวทางแอดวุฒกันต่อนะคะผลงานสิบหกกันยายนสอบผ่านเนาะผลออกหกสองสามเจ็ดมาทางบนแล้วก็ล่างเลย มาลุ้นดูหนึ่งตุลาคมนี้นะคะ ให้ล่างเด่นมาที่หนึ่งและแปด สองตัวเจาะแปดหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง แปดเก้าแล้วก็แปดสาม ตัวกันเก้าหนึ่ง สี่หนึ่งแล้วก็แปดสองนะคะเก้าหนึ่ง สี่หนึ่งแล้วก็แปดสองนะใครที่ถามหาแอดวุฒอยู่ก็มาแคปหน้าจอไว้พิจารณาแล้วกันเนาะ โอ้โหผลงานเก่านี้แตกทั้งบนแล้วก็ล่างเลยเดี๋ยวมาลุ้นดูว่านี้จะเป็นยังไงนะคะ แม่แม่พี่พี่ถ้ามีเสียงรถมอเตอร์ไซค์เสียงอะไรเข้ามาแอดมินต้องขอโทษด้วยนะคะพอดีว่าบ้านแอดมินมันติดถนนใหญ่นะคะพี่ๆต้องขอโทษด้วยจริงๆนะคะ มาดูแนวทางของพี่นวลปลดหนี้กันบ้างนะคะพี่นวลผลงานเก่าสิบหกกันยายนสอบผ่านนะคะให้ตัวกลับเนาะเจ็ดสามล่างออกสามเจ็ด มาตามต่องวดหนึ่งตุลาคมนี้กันเลยนะคะเลขเด่นก็คือศูนย์ สองตัวนะคะพี่นวลเจาะให้ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า สามตัวมีเก้าศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์เจ็ดแล้วก็เก้าศูนย์แปดนะคะสาธุเลิกจนปลดหนี้เนาะสโลแกนของพี่นวลพาปลดหนี้นะคะก็ใครที่อยากติดตามดูนะคะหรือว่าอยากตามดูพี่นวลสักงวดดูก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะคะ มาดูแนวทางครูน้ำหวานนะคะแอดมินไม่ได้โชว์ผลงานเก่าให้นะสอบไม่ผ่านนะคะสิบหกกันยายนสอบไม่ผ่านมาดูงวดหนึ่งตุลาคมนี้จะเป็นยังไง ก็ให้วิ่งสามนะคะจอให้สามสอง สามสี่ สามห้า สามเก้าแล้วก็สองแปด เลขสามเก้านี่ก็ถือว่าดังระเบิดระเบ้อของงวดนี้เลยนะคะเนาะ สามตัวจอให้มาที่เก้าสามสอง สี่สามห้าแล้วก็ห้าสามเก้านะคะใครที่ติดตามครูน้ำหวานอยู่ก็ลองแคปหน้าจอไว้พิจารณาแล้วกันเนาะ ต่อด้วยลับเฉพาะสายทหารงวดนี้นะคะลอตเตอรี่เลขท่านเก้าศูนย์หนึ่งเด่นข้างบนเก้าศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์สาม เก้าศูนย์ห้า เก้าศูนย์เจ็ดเจาะให้ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด เด่นข้างล่างนะคะก็เน้นให้ที่เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสี่แล้วก็เจ็ดสาม สายด่วนคือเก้าศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์เก้า หนึ่งเก้า ก็เจ็ดหนึ่งนะคะใครที่ติดตามแนวทางสองใบนี้อยู่ก็แคปหน้าจอไว้พิจารณาแล้วกันเนาะ โอ้ตอนนี้แอดมินเมาเลขมากเลยนะคะพี่ๆแอดมินเมาตัวเลขมากเลยนะคะยืนงงในดงเลขนะคะ มาต่อกันที่แนวทางบารมีพญาครุฑแอดมินย้อนผลงานเก่าให้แค่สองงวดนะหนึ่งกันยายนสอบผ่านนะคะผลออกหกศูนย์หกเก้าสี่ มาหลุดช่วงงวดสิบหกกันยายนนะคะหลุดก็ไม่เป็นไรเนาะหลุดก็ตามต่อเหมือนเดิม หนึ่งตุลาคมนี้ให้เจาะให้นะคะสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์หนึ่งตัวกันก็คือห้าหนึ่ง สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์หนึ่งกันห้าหนึ่ง สามตัวเจาะให้สี่ศูนย์หนึ่ง สี่ศูนย์สองนะคะเนาะสำหรับใครที่ถามหาบารมีพญาครุฑก็แคปหน้าจอไว้ดูเป็นแนวทางแล้วกันเนาะมีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดาของแนวทางการให้ตัวเลขนะคะ มาดูแนวทางอาจารย์เต๋ากันต่อเลยนะคะผลงานสิบหกกันยายนนะคะให้หกสองเป็นตัวกลับเนาะผลออกสองหกสูตรก็สอบผ่าน มาลุ้นดูวันนี้จะเป็นยังไงนะคะบนให้เด่นห้า สองตัวเจาะให้ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสี่ กันก็คือหนึ่งสี่นะคะสามตัวหลักร้อย ห้าศูนย์ห้า ห้าห้าหนึ่ง ศูนย์ห้าสี่ แล้วก็ศูนย์หนึ่งสี่สังเกตที่หลักร้อยนะคะจะให้ตัวเด่นคือห้าแล้วก็ศูนย์นะส่วนล่างเน้นที่สาม สามห้า สามเจ็ด แล้วก็สามแปดนะคะใครที่อยากติดตามแนวทางอาจารย์เต๋าอยู่ก็ลองพิจารณาดูแล้วกันเนาะเดี๋ยวมาลุ้นดูว่าหนึ่งตุลาคมนี้ผลจะเป็นยังไงนะคะ ตามด้วยนะคะชุดจองแอดนานาเนาะรู้สึกว่าช่วงกลางๆคลิปจะนำเสนอเป็นฟาดบนนะคะสองอันนี้ก็มาครบเลยนะคะบนให้สองล่างให้หนึ่ง สองตัวเจาะให้สอง สี่ สี่ เจ็ดแล้วก็เจ็ด สองนะคะสามตัวเจาะสอง สี่ เจ็ดเนาะใครที่อยากติดตามแนวทางแอดนานาอยู่ก็ลองไปพิจารณาดูแล้วกันนะคะ ต่อด้วยแนวทางของแอดแสงเดือนนะคะผลงานเก่านะเหมือนจะให้บนมาที่สามเจ็ดแต่ว่าไปออกล่างนะคะมาลุ้นดูวันนี้จะเป็นยังไงเนาะหนึ่งตุลาคมบนเก้าชุดแอดแสงเดือนให้สองแปด สี่แปด ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด หนึ่งหก ศูนย์เก้า หนึ่งแปด สามหกแล้วก็สองเจ็ด เด่นล่างแสงเดือนให้มาที่ศูนย์สี่ แปดห้า แปดหก เก้าห้า ศูนย์ห้า หนึ่งสี่ สี่สาม ห้าสอง แล้วก็แปดหนึ่งนะคะใครที่ถามหาแนวทางแอดแสงเดือนนะมาแล้วนะคะ ส่วนมากแอดแสงเดือนนี่ถ้าเขาปล่อยชุดเต็มมานะทั้งบนแล้วก็ล่างนะคะก็จะนี่แหละก่อนออกหนึ่งวันนะคะพี่ๆเนาะ ก็รอช่วงนี้เลยแล้วกันเนาะเอาไว้ดูเป็นแนวทางนะคะแล้วก็รัฐบาลไทยของทิศท่าตะโกนะคะแอดมินหาผลงานเก่าไม่เจอพี่ๆใครที่จำผลงานเก่าได้ช่วยคอมเมนต์บอกแอดมินทีเนาะว่าสอบผ่านไหมรู้สึกว่าของวันสิบหกกันยายนนี้ก็ลืมลงในคลิปนะเหมือนจะไปโพสให้ที่ชุมชนนะคะแต่ว่าแอดมินไปลบออกแล้ว ไม่เป็นไรเนาะมาตามต่อหนึ่งตุลาคมนี้กันเลยนะคะให้เด่นสามและห้าเจาะให้สามศูนย์ สามห้า สามหก สามแปด ห้าศูนย์ ห้าสี่ ห้าหกแล้วก็ห้าเก้านะคะอันนี้เป็นแนวทางรัฐบาลไทยหนึ่งตุลาคมของทิศท่าตะโกนะเผื่อมีคนถามหาเด้อแอดมินเอามาแบ่งปันให้แล้วนะคะ ตามต่อกันที่แนวทางของตะพาโชคนะคะพี่ๆฟังหนูนะใบซ้ายมือหนูเอามาจากคลิปเก่าที่หนูมีข้อมูลนะคะสิบหกกันยายนผลออกหกหกสองสามเจ็ดนะสอบไม่ผ่านนะคะซ้ายมือนะจากคลิปแอดมินงวดเก่าที่แอดมินมีข้อมูลอยู่แล้วก็ใบขวามือเป็นผลงานใหม่ที่แอดมินเพิ่งได้ข้อมูลมาซึ่งในใบใหม่งวดเก่าสิบหกกันยายนเขาสอบไม่ผ่านนะคะแต่ว่าในใบใหม่ งวดเก่าเขาติ๊กเป็นถูกนะคะแอดมินก็เลยงงๆเนาะขออนุญาตพูดไปตามข้อเท็จจริงนะคะหนึ่งตุลาคมนี้ได้ใบใหม่นะคะเลขวินสี่ห้าแปดหกเจ็ด สี่ห้าแปดหกเจ็ดเจาะให้สี่แปดหกแล้วก็สี่แปดเจ็ดนะคะอันนี้เป็นแนวทางของตาพาโชคนะ ย้ำนะคะใบซ้ายมือจากคลิปเก่าอันใหม่ก็คือแอดมินเพิ่งได้ข้อมูลมาพิจารณาเอาละกัน คลิปนี้ก็ประมาณสิบเจ็ดนาทีแล้วนะคะพี่ๆเดี๋ยวแอดมินขออนุญาตปิดจบพอแค่นี้เนาะแอดมินคิดว่าแค่นี้ก็น่าจะเมาตัวเลขกันแล้วนะคะเนาะ น่าจะเมากันแล้วแหละเนาะยืนงงในดงเลขนะคะตัวนั้นก็ชอบตัวนี้ก็ชอบอ่ะก็ขอให้เฮงๆรวยๆแล้วกันนะคะแม่ศรีนวล Channel สวัสดีค่ะ
สองหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งสองนะ
นี่ละ